ครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมได้มาซื้อรถเก่า2คันนะครับนะคุณปู่2คนนะครับเป็น Isuzu TFR ตัวนี้จะเป็นรุ่นกระจกไฟฟ้านะครับนะหรือว่ารุ่น SLX ตัวนี้จะเป็นปี39จะเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นโฉมดราก้อนนะครับผมนะ เหมาทั้งคู่เลยครับแพ็คคู่นะครับผมนะเนี่ยเจ้าของก็อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็พ่อผมนะครับผมกำลังจัดสัญญาอยู่นะครับให้ดูสภาพภายในทั้งสองคันนะครับ คันนี้ได้เดิมคันนี้ได้สีสวยนะครับผมชอบคันไหนก็ถูกใจมาได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่รถสีสวยนะ รถบางเดิมนะคันนี้นี่ ให้ดูสภาพกันไปเลยนะครับ ให้ดูสภาพกันไปเลยเนี่ยให้ดูภายในคันนี้นะ คันนี้ได้กระจกไฟฟ้านะครับนะกระจกไฟฟ้าแท้เดิมแท้จากโรงงานนะครับทุกอย่าง คันนี้สภาพค่อนข้างที่จะเดิมนะครับผมนะนี่โอเคเลยสภาพสวยมากเบาะยังดูดีอ่ะโอเคอะเบาะสภาพยังดูสวยมากนะครับแอร์เย็นนะครับทั้งสองคันเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำๆในความเดิม ให้เดิมเห็นสีไปเลยนะครับชัดๆดูกันนะครับ รุ่นปู่นะครับนะก็แก่กับผมก็ประมาณ5 ปีอะนะครับผมเดิม เอามาดูคันนี้กันบ้าง คันนี้จะได้สีสันที่ดูสวยกว่านะครับนะสีสันคันนี้เขาจะดูดีมากกว่านะครับ อันนี้ใครสนใจนะครับก็ ทิ้งเบอร์ไปตรงหน้าจอตรงนี้นะครับนะโทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวเต็มให้ดูทั้งสองคันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม ให้ดูนะครับคันนี้ก็ได้เดิม แต่คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมนะครับผมนะให้ดูคันสีนะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับคันสีสวยคันนี้โอเค เดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยซื้อคาบ้านเลยคาบ้านแล้วก็บ้านลูกค้านะครับผมนะ คันนี้จะได้ภายในที่สวยนะครับผมนะเบาะได้เบาะผ้าเลย นะครับภายในก็สวยแต่คันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากนะครับไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะครับ ใครมองหารถรุ่นเก่าไปใช้งานอยู่ที่องค์ FR เข้าไร่เข้าหัวเข้าสวนแก่วัวแก่ควายนะครับนะ โอ้คันเนี้ยตัวตึงเลยอ่ะสองคันเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานเลยสภาพอะไรพวกนี้ก็เดิมนะครับผมเดี๋ยวมาดูคันนี้กัน ให้ดูสภาพของเครื่องก่อนล้างนะครับผม นี่คันนี้ให้ดูสภาพเครื่องให้ดูดิเครื่องยังไม่มีสึกไม่มีเยิ้มเลยนะครับนี่ เครื่องฟิตนะคันนี้ผมบอกเลยนะเครื่องฟิตเครื่องแน่นนะครับ สนใจคันไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมมานะแผ่นเพจให้ดูแผ่นเพจ แผ่นเพจเดิมแท้จากโรงงานนะครับผมตรงนี้โอเคเลยคาอะไรพวกนี้โอเคนะครับ เอามาดูคันนี้กันหน่อยมันเป็นยังไงเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับนะเครื่องยนต์คันนี้ก็ไม่มีสึกไม่มีเยอะเหมือนกันนะเครื่องยนต์สภาพดีนะครับนะตัวนี้จะเป็น90ผมบอกนะ90แรงม้าทั้งคู่ให้ดูสภาพไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมค่อยรีวิว detail ต่างๆละเอียดอะไรฟังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ในความ power ปั๊ม power ปั๊ม power เดิมแท้จากโรงงานนะตัวนี้นะครับให้ดูความเดิมของเขาเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบนะนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคันนี้แผ่นเพคันนี้เดิมมากอ่ะ เดิมอ่ะ สภาพหนึ่งในล้านคันนะตามสภาพเลยนะครับ ชอบคันไหนสนใจคันไหน ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ผมทิ้งไว้ตรงหน้าจอ หรือว่าทักแชทเฟซบุ๊กเก่งรถบ้านไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป จะได้สนใจรถยนต์มือสองอันไหนก็ดูไปก่อนนะครับผมนะมาซื้อคุณปู่สองคันเลยครับสองคันนี้
ได้มาแล้วครับเนี่ย TFR นะครับ หน้าหนูนะครับเนี่ย
หน้าหนูมันไม่น่ามาค่อยบ่
นี่เขาเรียกว่าหน้าหนู มีรุ่นเดียวนะครับ SLX SLX ถ้าหน้าหนูมันจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีกระจกไฟฟ้าเบาะกำมะหยี่ครับพวงมาลัย power รุ่นแรกเลยนะครับ หน้าหนู
แรก
ที่มีกระจกไฟฟ้า
power
TFR
power เดิมแท้ power เดิมแท้นะพ่อเนาะ
นะครับเนี่ย
ไปดูคันนั้นหน่อยพ่อ จะดูคันนั้นหน่อย อันนี้เขาเดิมน้องกันเนี่ยเอาดูคันนั้นหน่อย
คันนี้ก็เหมือนรุ่นเดียวกันนะครับ เจ้าเดียวกันนะรุ่นนี้เจ้าเดียวกันนะ
เจ้าของคนเดียวกันนะพ่อ
เจ้าของคนเดียวกัน สวยครับ เดิม เดิมเดิมแท้จากโรงงานกระจกไฟฟ้า
ตัวนี้คันนี้ดียิ่งเดิมกว่าคันนั้นนะพ่อ
SLX
เนาะไฟฟ้าเดิมเลยตัวนี้เนาะอ้าวอยากให้พ่อพูดอะไรสำหรับก่อนปิดคลิปนะครับฝากกดติดตามช่องยูทูบผมหน่อยพ่อ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันไหนก็ได้ครับ รุ่นหน้าหนูที่ SLX หน้าหนูเขาเรียกว่าหน้าหนู
อยากให้เถ้าแก่พูดปิดคลิปนะครับผม
รุ่นนี้ แต่ก่อนก็ขายดีมากครับ ตั้งแต่เปิดเต็นท์ขายรถยนต์มือสองแรกๆก็ขายรุ่นนี้แหละครับ ขายดีครับ
ตั้งแต่รุ่นตั้งแต่ผมเกิดเลยใช่ไหมพ่อ
แต่รุ่นเกิดครับแต่รุ่นลูกชายยังไม่เกิดนะครับขายดีเนี่ย
รุ่นปู่ผมอีกอ่ะพ่อ
หายากๆ
ก่อนที่จะไปจากกันนะครับ อยากให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube นายมูกี้รีวิวด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับจะรีวิวคันไหนก่อนรอรับชมได้ในเร็วๆนี้ เดี๋ยวผมต้องขับรถกลับบ้านก่อนเมือเฮือนก่อนนะครับผมนะครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมมารับฟังครับผม หลังจากที่ผมได้ขับมาคันนี้ขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมขับมาจากบ้านลูกค้าก็มาถึงในตัวเมืองอำเภอเมืองนครพนมจากบ้านลูกค้าอำเภอท่าอุเทนก็ประมาณสัก 30กิโลได้นะครับผมนะ ขับมารู้สึกว่าไม่มีอาการเลยครับ ช่วงล่างพวกนี้เครื่องยนต์เครื่องเกียร์ดีมากคันนี้นะครับผมนะ แต่ไม่รู้คันที่พวกขับมาเป็นยังไง แต่และคันนี้ได้แอร์เย็นด้วยแอร์เย็นฉ่ำๆเลย ดีมากนะครับผมมาคันนี้เครื่องเกียร์ทนทนสุดยอดอ่ะเดี๋ยวผมต้องขับรถเดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรกินก่อนนะครับนะผมมาแวะเซเว่นผมหิวข้าวนะครับเนาะบ๊ายบายรับชมฝากรับชมคลิปรีวิวเตรียมด้วยนะ